สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับเดินทางมาแก้ไขนะครับรถ Nissan March นะครับรุ่น กดปุ่มสตาร์ทนะครับคันนี้มีปัญหาสตาร์ทรถไม่ติดนะครับ รีโมทนะครับ กดล็อกกดเปิดได้ปกตินะครับแต่ว่าเวลาเหยียบเบรก กดปุ่มสตาร์ทครับ กด หน้าปัดมืดนะครับไม่มีอาการตอบสนองนะครับมีรูปรถสีแดงนะครับกระพริบอยู่ทางมุมจอด้านซ้ายนะครับ สตาร์ทเงียบนะครับเดี๋ยวจะทำการรื้อรถตรวจเช็คหาสาเหตุนะครับ หลังจากทำการรื้อรถนะครับตรวจเช็คหาสาเหตุนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องสแกนวิเคราะห์ปัญหานะครับ มีโค้ดสีแดงขึ้นนะครับแสดงว่ามีอุปกรณ์เสียนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนอะไหล่ตัวใหม่นะครับแล้วก็ลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทนะครับ มีอะไหล่พร้อมจบหน้างานได้เลยนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากเปลี่ยนอะไหล่เรียบร้อยลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิม เช็คโค้ดลบโค้ดให้เรียบร้อยไม่มีโค้ดสีแดงแล้วนะครับ กุญแจรีโมทใช้งานได้ปกตินะครับ ล็อกเปิดนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ ติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ Nissan นะครับรีโมทกดได้นะครับกดปุ่มสตาร์ทรถไม่ติดนะครับหน้าปัดมืดคอพวงมาลัยล็อกนะครับ รถเสียมีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ